มาครับพี่น้องครับผม วันนี้เขาป่าหาเห็ดจักหน่อย เห็ด ยูคาลิปตัสหรือว่าเห็ดขมนะครับผม พอได้ไปแกง กินแรง เห็ดอเจาะ ใส่น้ำปลาแดกเข้มๆพี่น้อง <laughs> ดอกสวยงามเนาะครับผมดอกสวยงาม เห็ด ยูคาลิปตัส หรือว่าเห็ดขมพี่น้อง นะครับผม หรือว่าเห็ดขม เห็ดน้อยๆน้อยๆอ้อเจาะ ใส่น้ำปลาแดกเข้มๆพี่น้อง นะครับผม เห็ด ยูคาลิปตัส พี่น้อง ย่ามให้ย่ามหน้านี่ก็หากินง่ายอยู่ดอก นะครับผมนี่ อ่า นี่คือเห็ด เห็ดยูคาลิปตัส ดูพี่น้อง นะผม กอนี่เงานี่พี่น้องมีสามอัน มีสามดอก นี่นะครับ ดอกสวยงามบ่พี่น้องอันนี้บ่สวยงามบ่เอา เอาแต่พอกินได้ครับผมนะครับผมตอนนี้กับดำแต่ว่ากับพอกินได้อยู่พี่น้องหันคนก็สิบาง เจ็ดสิบปีนี่แหละครับผม ไปหาหมองไม่มีอีกหรือเปล่าครับ เก็บหน่อยไปหาหลายพี่น้อง หมองละดอกสองดอกเนาะเพิ่นว่า เพิ่นว่าโอ้นี่ดอกหนึ่งละโอ้นั่นดอกหนึ่งเออเอิงเอยละอีเออเอิงเอย ดอกนี่กะงามอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเห็ดกะงามครับเขากะงาม ผู้มาหานี่กะงาม โอ้ยย่องเจ้าของ <laughs> ว่านะเอ้ยเถ่าหาเอ้ยสิว่า คือต้องย่องย่องเจ้าของพี่น้อง มองได้ดอกสองดอกครับ เพิ่นว่าหันแน่นี่แน่ไปพี่น้องเนาะ นี่นะครับ นี่ครับพี่น้อง บางทีเขาก็ยางกายด้วยครับ บางทีก็ยางกายเพราะว่ามันลักษณะคล้ายๆกับดอกกับไอ้ใบยูคาลิปตัส นี่นะครับผมดอกสวยงาม อย่าบายแห้งบายเห็ด ใบค่อยๆไปทางอื่นก็อย่าบายแห้งพี่น้อง ใบยังคือกันนั่นแหละได้บอกเถอะ ใบค่อยๆอย่าบายแห้ง อันใบแห้งมันสีบวบ มันสีบ่งาม นี่ครับพี่น้อง ดอกนี่พี่น้องแต่ว่าขาสวยงามเนาะพี่น้องเอาซะเนาะ เพิ่นว่าอัน น้ำบ่มีก็ต้องเอาไปแล้วครับผม นี่นะครับ อึ๊บโหพี่น้องผม ได้หลายดอกดอกแล้วตื่มได้หลายดอกตื่มกันแล้ว เจ็บไปเจ็บมาเจ็บมาเจ็บไปกะ ได้ ได้เครื่องกับตาหน่อยพอดีพี่น้อง ซ้ำนี่ก็พ่อกินแล้วเนาะ มื้ออื่นจังมาหาใหม่ นะครับ มื้ออื่นจังมาหาใหม่ เห็ด ยูคาลิปตัส น้องก็ดอกสวยงาม ครับผม ดอกสวยงามนะครับนี่ น้อง ให้มันหลายก็ไปต้มต้มแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้พี่น้องต้มแล้วก็ทำความนะครับ ไปล้างไปตัดขาไปแช่น้ำเกลือดีๆพี่น้อง ต้มแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ใส่ซองฟิตไว้แต่กิน นี่ครับผม ดอกงามนะครับผม ดอกสวยงามมากนะครับอ่ะพี่น้อง โปรดติดตามคลิปต่อไปกดแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ